เพื่อนๆ คะ แอดมินต้องขอเมาส์มอยแบบเจาะลึก และวิเคราะห์กันแบบสนุกสนานถึงเหตุการณ์ร้อนๆ บนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า รอบ Queen of Phuket ที่เพิ่งจะประกาศผลไปหมาดๆเลยค่ะ บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มีแค่มงลงเท่านั้น แต่ยังมีประเด็นเด็ดที่ทำให้โซเชียลลุกเป็นไฟ โดยเฉพาะ speech ของวีนาที่ปังจนต้องคารวะ และแอดมินไปเห็นมาขอบอกเลยว่า ตอนนี้เหล่ากูรูวิจารณ์นางงามต่างชาติ หลายคนยกให้น้องวีนานี่แหละมงลงแน่ เพราะเธอเหมาะสมที่สุดในทุกๆด้านเลยทีเดียว และในความคิดเห็นส่วนตัวแอดมินเอง ก็เห็นด้วยในความสามารถของน้องในทุกๆด้าน ตั้งแต่ดูการประกวดมาค่ะ แต่แล้วช็อตเด็ดระดับตำนานเมื่อ speech เปลี่ยนเกม เรื่องราวดราม่าเริ่มต้นขึ้น เมื่อผลคะแนนของรอบ final ออกมาแบบไม่มีใครคาดคิด วีนาสาวงามตัวเต็งที่ทำผลงานดีมาตลอด ดันมีคะแนนเท่ากับเดลนฤมลพิมพ์ภักดี สาวงามจากภูเก็ตแบบเป๊ะๆ จนกรรมการต้องลงมติให้เพิ่มรอบ speech ตัดสินกันไปเลยค่ะคำถามที่ใช้ก็ไม่ได้ธรรมดา แต่เป็นการวัดกึ๋นแบบเต็มๆ ในคำถามที่ว่า Queen of Phuket มีความหมายและประโยชน์อย่างไรต่อจวภูเก็ต ทุกคนต่างลุ้นกันตัวโก่งว่าใครจะงัดไม้เด็ดอะไรออกมางัดข้อกัน แต่พอถึงคิวของวีนาเท่านั้นแหละค่ะ เธอก็ทำในสิ่งที่ไม่มีนางงามคนไหนกล้าทำมาก่อน แทนที่จะตอบแบบโลกสวยตามขนบเดิมๆ วีนากลับตอบอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาว่า Queen of Phuket ต้องกล้าที่จะนำเสนอเรื่อง Entertainment Complex โดยเฉพาะการผลักดันให้มีคาสิโนในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เธอมองว่านี่คือการเพิ่มเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยว และทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน วินาทีนั้นคืออึ้งกันทั้งฮอลล์เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่ในฮอลล์นะคะ แต่โซเชียลก็คือลุกเป็นไฟทันที ประเด็นนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้างในชั่วข้ามคืน กลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่า นางงามควรพูดเรื่องแบบนี้บนเวทีใหญ่หรือไม่ วิเคราะห์เจาะลึกทำไม speech ของวีนาถึงได้ปังขนาดนี้ แอดมินขอวิเคราะห์ให้ฟังแบบถึงแก่นเลยค่ะ ว่าทำไม speech นี้ของวีนาถึงได้กลายเป็นตำนาน หนึ่ง. กล้าคิดกล้าพูดต่างจากขนบนางงามเดิมๆ ยุคสมัยนี้คนดูไม่ได้อยากฟังคำตอบแบบท่องจำอีกต่อไปแล้วค่ะ พวกเขาอยากเห็นนางงามที่มีสมอง มีวิสัยทัศน์ และกล้าที่จะพูดถึงประเด็นที่คนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยง วีนาทำลายกำแพงนั้นลงได้อย่างสวยงาม ด้วยการพูดถึงเรื่อง Entertainment Complex ที่เป็นประเด็นร้อนแรง และคนให้ความสนใจ สอง. คำตอบมีเนื้อหาที่หนักแน่น speech ของวีนาไม่ได้มีแค่ความกล้า แต่ยังมีสาระที่จับต้องได้ เธอไม่ได้แค่พูดลอยๆ ว่าคาสิโนดี แต่เธอเชื่อมโยงไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และความยั่งยืน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอทำการบ้านมาดี และมีมุมมองที่ลึกซึ้ง สาม. การพัฒนาการที่ก้าวกระโดดจนน่าทึ่ง แฟน ๆ ที่ติดตามวีนามาตั้งแต่แรกจะรู้ดีว่า เธอพัฒนาเรื่องการพูดมาไกลมาก จากที่เคยพูดติดขัด หรือดูไม่มั่นใจ ตอนนี้เธอคือคนที่สามารถเรียบเรียงคำพูดได้กระชับ ตรงประเด็น และมีคำคมที่ทำให้คนจำได้ การที่เธอหันมาไลฟ์ขายของ ก็ถือเป็นการฝึกฝนที่ทำให้เธอชินกับการสื่อสารกับคนจำนวนมากได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือการอุดรอยรั่วที่แท้จริงเลยค่ะ เสียงสะท้อนจากคอมเมนต์ สะท้อนความคิดที่หลากหลายในสังคม แน่นอนค่ะว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาก็มีทั้งบวกและลบ ปะปนกันไปอย่างเห็นได้ชัดเจน คอมเมนต์ฝ่ายบวกส่วนใหญ่ชื่นชมในความกล้าหาญของวีนา อย่างเช่น ข่าวสารรอบตัวสำคัญ ซึ่งวีนาทำการบ้านมาดีมาก หรือรถในคำตอบ และ feel นางงามต่างชาติกล้าพูดกล้าคิด พวกเขามองว่า Entertainment Complex ไม่ได้มีแค่คาสิโน แต่ยังมีแหล่งบันเทิงอื่น ๆ ที่จะช่วยให้ประเทศมีรายได้มหาศาล และยังพูดถึงประเด็นที่ว่า ในเมื่อการพนันใต้ดินก็มีอยู่แล้ว ทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายไปเลย จะได้สามารถควบคุมและเก็บภาษีได้มากขึ้นด้วย คอมเมนต์ฝ่ายลบก็มีความกังวลถึงผลกระทบในด้านลบ เช่น อบายมุขมาก มีคาสิโนอย่าหวังจะเหลือกินเหลือใช้ และบ่อนทำลายชาติเด็กเล็กจะเกิดเรื่องไม่ดีในบ่อน บางคนมองว่าในเมื่อคนภูเก็ตเองก็ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโน วีนาก็ไม่ควรจะนำเสนอประเด็นนี้บนเวที และยังมีคอมเมนต์ที่แซะถึงเรื่องอายุของเธออย่างเช่น เธอแก่เกินไปให้วัยใสเข้าไปเถอะ แต่ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ วีนาได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการนางงามไทย ด้วย speech ที่ไม่ใช่แค่ตอบคำถาม แต่เป็นการจุดประกายให้คนในสังคม ได้ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง และทำให้เธอถูกจับตามองในฐานะนางงามแม่เหล็ก ที่พร้อมจะขับเคลื่อนสังคมอย่างแท้จริงเลยค่ะ มองไปที่ผู้ประกวดคนอื่น ๆ จุดอ่อนที่ต้องแก้ไข นอกจากวีนาแล้ว รอบ Queen of Phuket ก็ยังเป็นเวทีที่เผยให้เห็นถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของสาวงามคนอื่น ๆ อย่างชัดเจนด้วยเหมือนกัน อย่างเดลนรุมนถึงแม้จะคว้ามงกุฎไปได้ แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังคงตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการตอบคำถามของเธอว่ายังช็อตไมค์และไม่นิ่งเท่าที่ควรทำให้แฟนนางงามบางส่วน มองว่าความสวยของเธอสวนทางกับ speech แพรวแพรวนิชมิวเอ็มทีกรุงเทพมหานคร สองพั พันยี่สิบห้า ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการตอบคำถามบนเวที ทั้งอาการตายไมค์การเลือกใช้ภาษาใต้ที่ทำให้คำตอบดูไม่ลื่นไหล และความสวยที่ดูสวนทางกับการพูดทำให้หลายคนรู้สึกเสียดายในศักยภาพของเธอค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรสิ่งที่ทุกคนยอมรับเหมือนกันก็คือ ความสวยและความตั้งใจของพวกเธอ และเชื่อว่าทุกคนจะนำคำวิจารณ์ไปปรับปรุง เพื่อเป็นนางงามในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน แอดมินขอเป็นกำลังใจให้สาวงามทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าการที่วีนาพูดถึงเรื่อง Entertainment Complex บนเวทีนางงาม ถือเป็นความกล้าที่น่าชื่นชม หรือว่าเป็นคำตอบที่เสี่ยงเกินไปคะ
ส่วนตามสื่อข่าวต่างๆ ได้มีการลงข่าวเรื่องคำตอบของน้องวีนา ที่ตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นร้อนแรงที่สุดของปีนี้ บอกเลยว่าคำตอบของเธอทำให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนในโซเชียลมีเดีย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงมุมมองที่หลากหลาย และลึกซึ้งของคนในสังคมเลยค่ะสำหรับกลุ่มที่เห็นด้วยกับวีนา พวกเขามองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการพนัน แต่เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจ ที่จะพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าค่ะ หลายคนชื่นชมที่วีนาหยิบยกตัวอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างออสเตรเลีย สิงคโปร์ หรือมาเก๊า ซึ่งคาสิโนในรูปแบบ Entertainment Complex ได้กลายเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาล พวกเขาย้ำว่าสถานที่เหล่านี้ไม่ได้มีแค่โต๊ะพนัน แต่ยังเป็นศูนย์รวมของโรงแรมหรู ศูนย์ประชุมระดับโลก ห้างสรรพสินค้าแบรนด์เนม และฮอลล์คอนเสิร์ตที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับพรีเมียมจากทั่วโลก ประเด็นที่แรงและกินใจหลายคนคือเรื่องการป้องกันเงินรั่วไหลค่ะ ในเมื่อคนไทยจำนวนไม่น้อยเดินทางไปเล่นพนันที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาทำให้เงินหลายพันล้านบาทไหลออกนอกประเทศทุกปีทำไมเราถึงไม่ทำให้มันถูกกฎหมาย เพื่อเก็บเงินเหล่านั้นไว้ในประเทศ คอมเมนต์จำนวนมากมองว่าการปล่อยให้มีบ่อนเถื่อนและพนันออนไลน์เกลื่อนเมืองนั้น แย่กว่าการมีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีการควบคุม และเก็บภาษีได้อย่างโปร่งใส นอกจากนี้ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่ต่อต้านว่าเป็นพวกดัดจริต เพราะในความเป็นจริงก็ซื้อหวยใต้ดิน เล่นการพนันออนไลน์ หรือเล่นไพ่ในงานศพกันอย่างสนุกสนาน แต่กลับมาแสดงความรังเกียจเมื่อพูดถึงคาสิโนถูกกฎหมาย คอมเมนต์เหล่านี้มองว่าสังคมควรยอมรับความจริง และหาทางจัดการกับมันอย่างมีสติ แทนที่จะหลีกเลี่ยงและปล่อยให้ปัญหาฝังรากลึกในเงามืดค่ะ ในทางตรงกันข้าม กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับวีนา พวกเขาแสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งในหลายมิติค่ะ ประเด็นหลักคือเรื่องของศีลธรรมและปัญหาสังคมที่อาจตามมา พวกเขามองว่าคาสิโนเป็นแหล่งอบายมุขที่จะนำพามาซึ่งปัญหา อาชญากรรม การฟอกเงิน และหนี้สินของคนในครอบครัว ซึ่งท้ายที่สุดแล้วสังคมจะต้องแบกรับภาระเหล่านี้เอง และยังมองว่าคาสิโนไม่ควรมีในประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธ ความกังวลที่สำคัญอีกอย่างคือเรื่องความไม่เชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการของประเทศไทยค่ะ หลายคนมองว่าแม้แนวคิดเรื่อง Entertainment Complex จะดูดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ประเทศของเรายังเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและอำนาจมืด พวกเขากลัวว่าคาสิโนจะกลายเป็นเพียงเครื่องมือของนักการเมือง และกลุ่มนายทุนในการหาผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริงค่ะ และเกรงว่าผลสุดท้ายอาจจะกลายเป็นโมเดลแบบข้างบ้าน ที่เต็มไปด้วยธุรกิจสีเทา แทนที่จะเป็นโมเดลแบบสิงคโปร์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ที่ถูกเสนอให้เป็นที่ตั้งของคาสิโนเช่น ชาวภูเก็ตที่ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ต้องการให้มีโครงการนี้ เพราะกลัวว่าภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม จะถูกทำลายไปได้ และแทนที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง อาจจะกลายเป็นแหล่งรวมคนที่มีอิทธิพลและอาชญากรรมเข้ามาแทนค่ะ สุดท้ายแล้วคำตอบของวีนาทำให้หลายคนมองว่า เธอขาดความเข้าใจในบริบททางสังคม และจริตของคนไทยอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่นางงามต้องมีทำให้เธอไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนกลุ่มนี้ และถูกมองว่าเป็นคำตอบที่ไม่สมมงกุฎค่ะ จากคอมเมนต์ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าประเด็นเรื่องคาสิโนในประเทศไทย ไม่ใช่แค่เรื่องของการพนัน แต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ กับคุณค่าทางศีลธรรม ความเชื่อมั่นในระบบการเมือง และความต้องการของคนในพื้นที่ ซึ่งเป็นประเด็นที่ยังต้องมีการถกเถียงและหาจุดลงตัวกันต่อไปค่ะ